สวัสดีครับ ได้เวลานาทีบันเทิงแล้วครับ พาคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากับสาวสวยคนเก่งเฟิร์นนพจิราครับ เรียนไปด้วยทำงานในวงการไปด้วย จนตอนนี้เธอใกล้เรียนจบปริญญาโทแล้วครับ
ความฝันที่จะคว้าใบปริญญาโทมากอดกลายเป็นจริงขึ้นมาทุกทีแล้วล่ะค่ะสำหรับเฟิร์นนพจิรา ที่ตอนนี้มุ่งมั่นทำวิทยานิพนธ์ให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมโยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอ้โห สายที่เรียนเนี่ยขัดกับบุคลิกจนทำให้แอบสงสัยเลยว่า เพราะอะไรนะถึงสนใจเรียนด้านนี้อะคะ
คือจริงๆ หลายคนอาจจะพอรู้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหนูเรียนมาตั้งแต่แบบปริญญาตรีเรียนตั้งแต่ปวชเลยอะไรเงี้ยคือเราซึมซับอยู่กับเขาแบบมานานมากการเรียนต่อเราก็รู้สึกว่าน่าจะต่อยอดทางนี้ได้ดี แต่อนาคตก็มีแผนนะว่าถ้าจบใบนี้อาจจะเรียนตัวอื่นเพิ่มอะไรเงี้ยแต่อาจจะเปลี่ยนสายอะไรเงี้ยขอพักก่อนถ้าตัวนี้จบ
คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้หลาย ๆ คนอิจฉาแฟนช่องวันมากครับ ที่ได้ใกล้ชิดกับดารานักแสดงช่องวัน 31 ครับ เพราะเราไปมอบความสุขกันที่เดอะมอลล์บางกะปิกับวันสนั่นจอครับ บอกเลยว่าคนแน่นมาก และวันนี้ผมเก็บภาพความสุขเหล่านั้นมาฝากทุกคนด้วยครับ
สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนๆ อย่างทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ เมื่อช่องวัน 31 ยกทัพนักแสดงไปมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมถึงเดอะมอลล์บางกะปินำโดยแอฟทักษอร ตรีพรพัฒน์มารีเบรินเนอร์ พร้อมแก๊งเลดี้บานฉ่ำที่มาทั้งทีก็ไม่พลาดมีโชว์สนุกๆ มาฝากแฟนๆ ด้วย และยังมีทีมนักแสดงจากละครสูตรรักแซ่บอีหลีทั้งตรงตรงกฤษกรมุกนภพัฒน์และเหล่านักร้องลูกทุ่งหนึ่งในนั้นคือไม้พิรมพรที่เจ้าตัวนำเพลงเพราะๆมาร้องต้อนรับแฟนๆที่มารอในงานด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเวที The Golden Song เวทีเพลงเพราะที่มามอบความสุขผ่านบทเพลงอมตะอีกด้วยค่ะ
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอจงนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับ ฉัน
ใครไม่ได้ไปงานครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เกาะจอช่องวันให้ดีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกเมื่อไหร่รู้ก่อนใครแน่นอนครับ หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว สวัสดีครับ
ทาเมนโทลาทัม Melty Cream Lip แล้วนอน ปากดูชุ่มชื่น